สำบายดีพี่น้อง
พอๆ กับอิจ่อย เฮ้ย ผู้บ่าวอยู่อยู่
เมือแล้ว
กราบสวัสดีพี่น้อง เมือแล้ว เฮ้ย โตเห็นอยู่เว้ย มา
เมือแล้ว
สิมาเลี้ยงเผอสาวจ่อย สิสัมภาษณ์ว่า พี่น้องสนใจเฟซ เอามาดูเฟซผู้บ่าวนะ พี่น้องสนใจนี่ สิบอกพี่น้อง หลายๆ คนสนใจว่า อยากเห็นเฟซ อยากได้เฟซอันผู้บ่าวสาวจ่อยนะ แต่ว่าขอไปว่าเพิ่นสิฮับหรือบ่ ยังบ่ฮู้เด้อพี่น้อง นะ เอาหากะลุกแต่นอนพี่น้องเอ้ย มานอนอยู่
ยังบ่ทันฮับพี่น้องเอ้ย แต่เฮาฮับแล้ว แต่ลาวบ่ทันฮับ แต่ลาวบ่ทันฮับ
ลาวบ่ทันฮับมึง
แม่น
ใช่เบิ่ง มามึงดู ตอนนี้กำลังสิเลี้ยงเผอสาวจ่อยพี่น้อง อยู่ฮ้านแคมเมืองสูง
แต่ลาวบ่ทันฮับเด้อพี่น้อง
เปิดแสงอยู่
เพิ่นบ่ทันฮับซ้ำ
ตัวใดจ่อย ตัวใด
แล้วเขาเป็นหมู่แล้วแต่เองฮับ แต่ลาวบ่ทันฮับ
เป็นตัวภาษา
เออ ภาษา
จบพี่น้องเอ้ย ฮับ
ตัวภาษาพี่น้อง
ตัวภาษา ละ ลาวขอมาแหละ มึงฮับ แต่ลาวบ่ทันละยกโป้มาซั่นซะเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย
แล้วบ่ทันได้ยกโป้พี่น้อง
โอ้
สิคุยได้เฮ้ยบ่ เออ อยากคือขี้ลาดแท้ โอ้ ประมาทคอยอีก
เจ้ย อยากหัวเลยพี่น้องเอ้ย ให้หัว
ประมาทใส่คอยอีกว่าซั่น เออ เพิ่นก็หัวเนาะ
ชื่อหยังเอ้ย เสียง
เสียง เสียง
ชื่อเสียง เฮ้ย มึงได้เฟซมาแล้วมึงบอกแล้วเด้อ
เออ สิบอก
ชื่อเสียง มึงได้เฟซเขา ลาวมาแล้วบอกแล้วเด้อ ภาษาอังกฤษ
เมือแล้ว เมือแต่เมือแล้ว
เอาตะกี้คือว่าเรามาอยู่นั่นนี่
ไปดำนา
อันนี้คือเฮาสั่งน้ำใสพี่น้อง บ่แม่นเผอ เส้นเผอ เส้นน้ำ เส้นหมี่ เฮ้ย จกบ่วงกับมันให้เองดู หลังจากที่นางมีกิ๊กมีกั๊กใหม่ อาการนางก็จะหน้าเต่งตึงขึ้นมา แล้วก็สดใสขึ้นมา พอนางขาดผู้ชายไปสักพักนางก็จะตาย พี่น้องเอ๋ย มะกอกอย่าขีดได้จักบาท
คือกินเปิดฟ้าน้ำตัวบ่เย็นครับ
ก็เส้นเผอเนาะ
มึงเอาเผอหรือยังจ่อย ตอนนี้สิเลี้ยงเผอนางพี่น้อง บ่ได้เลี้ยงนางแต่เหิงๆ นะ
แล้วบุญคนมาเลย
ยังนะ
เอาอย่างนั้นเลยค่ะ
สวัสดีพี่น้อง <coughs> ห้ามไปกินน้ำเย็นเด้อ ห้ามกินน้ำอุ่นนะ น้ำธรรมดา
กินน้ำธรรมดา นางอยากตายคักเนาะ
ใครซื้อข้าวสั่งดินนะ
อ๋อ
ไปบ้านโพนเขาสั่ง
ค่ะจ้า ขอมะนาวด้วยนะ
พี่น้อง
เออเดี๋ยวไก่มาเท่านี่คือหมักว่า
เออ
ก็ตั้งร้านอยู่ไสก็ วนเนาะเฮ้ยไก่นี่เนาะ
โอ้ย
ไอ้สิจับเมื่อสัวกันนะมันแห่งอึดอาหารเนี่ย
มาเดือนมาเท่าไปได้น่ะ
อืม
อืม นี่คือกะปิ
ปิดแซ่บเลย มาหาโทรศัพท์กูแตกมึงบ่เห็น บ้า หาโทรศัพท์กูแตกมึงบ่เห็น
อืม ใจว่าโทรศัพท์พี่น้อง
กินเพื่อเลยเฮ้ย อืมกูจะ ฉันมัวปลาหาหอยมันปลาติ
นางเว้าโทรศัพท์กับ FC บ่ว่าได
ฮะ
ยับกลับมาเฮ้ย
หัวสิขวมเถอะ ฮะ
เฮ้ยอยู่ถ้วยนี่นี่เด้อเฮ้ย ให้พี่น้องเบิ่งเด้อเฮ้ย
น้อง
ถ้วยบักใหญ่พี่น้องถ้วย35
ถั่วใหญ่
บาท สวดถ้วยพี่น้อง
อืมตัวไก่ดินนะ
หืม บ่ได้ปิดสัญญาณพี่น้องขออภัย มึงสิกินน้ำยังสั่งเออมึงกินเย็นบ่ได้เนาะลืม
อืม
พี่น้องมึง
แต่กูกินน้ำปั่นได้เลยว่ะ ไอเอา
ดีมากจังเลยคอขึ้นอีกมันบ่มีผู้ชายเด้อกูสิบอก มีแต่บอกใจกับพวยเจกับเรานะ
กูได้ยินเหรอเฮ้ยกูได้ยินเหรอบุญบารมี
หืม ผมมาได้เฮ้ย
ถ้าจะมึงฮู้ ว่าผมมีเหรอวะ โอ้ผมมีสงกรานต์นี่
ของจักมี
อืม เฮ้ยบ่รีบ่มีบ่
บักพริกเป็นตาเพชรใช่นี่นะ มันกัดกับพี่อยู่
กิน
อืม
เอ้ย มักตัวอามาแต่ มื้อเช้านี่เนื้อเจเละน่ะ บ้าให้มันเหี่ยวคาเข่ง
แม่อะไร
ได้ทาง
ที่ไหนนี่ แล้วก็เจ็บบุ้ม เองฮักเอามาหนอกหน้ามาได้นี่
อืม ตัวที่จำบ่
บอ กำหนึ่ง พออีร้อยเอามา
เออ
เหี่ยวเหี่ยวเอามานะ โอ้ยเขาจะบ่ได้ใส่หน้าเอาไว้ให้ได้
ไอ้ห้ามบ่เอาให้คุณหน่อยเฮ้ย
ปะไว้ในเข่งค่ะ
ไอ้ว่าสิอักคุณไอ้ห้ามบ่เอา
เดี๋ยวมือเดี๋ยวแจ้งกล่องกัน
เอามาเลยเอามาใส่หน้ามาห้ากะคืน
เออ มองเรื่องมันมีวะ
บวงมือลิง
ถ้าคิดมาถูกเป็นจะพี่น้องครับ
<laughs>
ถูกเป็น
การคีบตะเกียบบ่เป็นพี่น้อง
เออ
อือหืออร่อยมากเฮ้ยยับมาวางเลย
อืม
อืม
ไก่โพดบ่
โอ้ยพริกก็
ที่ปากมึงท่าสาวพวก
อืม
อืมเอาไปกัด
มันคือแบบสมป่ะ
อืม ผักสลัดเป็นสวนพี่น้องเอ้ย
ครับเจ
ของฉันอยู่ในสวนเพิ่นเองเลย มาใช่ไหม ใช่ป่ะ
ฮะ
ใช่ป่ะ
แซ่บอยู่พี่น้อง
อืม แซ่บอยู่พี่น้อง มันเลยแซ่บไป
ถ้ากินน้ำเย็นพิษ ไอ้
เฮ้ยเศร้ามึงกินข้าวกับหยัง
รสชาติกินข้าวครับ ผมก็ยุ่ม
หนึ่งผักอีหุ่มกับแจ่วบ่
แซ่บพี่น้อง
ไปเอาใส่ต้นใด
ข้าวหาย
อืมเป็นแล้วเนาะเฮ้ยผักอีหุ่มเนาะ
อืม
ลวกกินกับป่นกับแจ่วผักอีหุ่มนะพี่น้อง
หนึ่งปลา
ตามธรรมชาติ ต้นตามถงตามป่า
อืม
มีเยอะแยะ
ต้นแซ่บก็แซ่บเลย
อืม
ต้นบ่แซ่บก็หึม
อืมอืมกินกับป่นจักจั่น ผู้บ่าวได้เคยขับรถฟอร์ดนะ
อืม
หั่น
พอแล้ว
เบิดเลยบ่
เบิดมันบรรยากาศเลย อึนมาพี่น้องเอ้ยขี้หมู ก็จะเลี้ยงหมูใกล้ๆ
หมูพันธุ์เนาะ
หมดความอร่อยเลย เข้าปาก ผัดซีนมันแบบคือกินพอ ซีนมันแสบแล้วเนาะ
บาดสิว่า มันก็แซ่บบ่
จากขี้มันสิ
เธอก็มาเป็นส่วงๆคือกันได้ มาเธอก็บ่มาได้
บานลมมากมากแล้วค่ะ สวยนะ
กินจะเป็นลม จะกินจะเป็นลมไปแล้ว หมูพันธุ์เลย
<laughs> ถึกกินจนสิเป็นลมนางว่ะ
โอ้ยเห็นได้เลย บ่อยากให้มีดอกเจ้เอ้ย แต่ว่ามันเป็น
หัวอาหาร
แล้ว
แซ่บเลย
แต่
เป็นตาจ่อยกระแตกระแตน นี่มันพี่น้องหน้าตา เพอของนาง นางปรุงเอง เฮ้ยมึงหมักรสได้เพอ ของเฮาพี่น้องเฮาใส่หมักนาวเฮาบ่กินน้ำส้ม กระแตกระแตนนางว่ะ
เบอร์สามหน้าพี่น้อง
โอ้ผักกะ เต็มถาดเฮ้ยกินแล้วไม่หมักถั่วมั้งเนี่ย ทำไมมึงบ่ได้กินตั้งแต่พร้อมกูบ่เพอเนาะมันกินตั้งแต่พุ่นบ่ คือสิเบิดอยู่ดอกคือมันเนี่ย
เบิด
ห้องนางบ่ได้เป็นไข้เด้อนางได้ยาหย่อมใจเนาะวานซื่นเลยจ้ะ
เบิดมือ
แล้วอยู่บ้านได้อันนั้นบ่าว
บ้านพออาเต้
มาคู่เหรอ
มัน
พร้อมเบิดมือพี่น้อง
เออ
ไปหาหมักแป้น แล้วก็ปิดไว้
เพียแต่เขาปิดไว้
แม่น
ผู้บ่าวมาจักคน เราว่าสิเอาผู้บ่าวมาหลาย
สองสามนี่
สองสาม หล่อส่ำลาวอยู่บ่
ฮะ
หล่อส่ำอันบ่าวเสียงอยู่บ่
บ่
บ่สามซะ บ่มีไผมาเปลี่ยนใจมึงจากบ่าวเสียงได้ จบนะคะพี่น้อง แค่นี้ค่ะพี่น้อง โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ตอนนี้สิเป็นลมนำขี้หมู
ลาพี่น้อง
ลาละพี่น้อง สบายดีเด้อจ้า